อะไรกัน
Hey, we need to grab a beer together, man.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุงครับ
Oh my God.
ไม่มีใครสนใจเราเลยอะ สวัสดีครับ โอ้ว่าไงล่ะเจ้าแมวน้อย ผมอยากจะฟังนิทานครับ โอ้นิทานอย่างนั้นเหรอ ฉันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะ ฉันว่านายน่าอยากจะฟังนะ แต่ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มันมีวัวตัวหนึ่งลอยล่องน้ำมา แล้ววัวตัวนั้นน่ะเขาก็เป็นวัวที่พูดได้ด้วยนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเล่าไงต่อแล้ว เรื่องราวมีแค่นี้แหละ มีแค่นี้จริงๆเหรอครับ ถ้ามีแค่นี้ก็ตายแล้ว อะไรกันเหรอ มีวัวตัวหนึ่งลอยล่องน้ำอย่างนั้นเหรอ แปลว่ามันต้องอยู่แถวทะเลแน่นอนเลย ฉันจะต้องไปที่ทะเล รถบัสน่าจะช่วยเราได้ ถ้าผมจะขึ้นรถบัสผมต้องทำไงวะเนี่ย หลีกทางไป ผมอยากเจอวัวที่ลอยล่องน้ำ เห ปุ่มนี้มันปุ่มอะไรกันนะ เอ้ยไฟเขียวแล้ว ฉันขอลองกดดูนะ เฮ้ย อ้าว โอ้ระเบิด ระเบิด โอ้ฉันรู้สึกว่ามันน่ากลัวไปสำหรับแมวนะ ฉันจะไปที่ชายหาดเอง มันวุ่นวายขนาดนี้ ฉันเพียงจะไปที่ชายหาดเท่านั้น ทำไมคุณตำรวจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมืองปั่นป่วนไปหมดแล้ว อะไรอ่ะ ด่าผมทำไมอ่ะ เฮ้ย ไอ้มีด อะไรอ่ะ อย่า ไอ้ผมเป็นแค่แมว ผมเป็นแค่แมว ผมเป็นแค่แมว ชายหาดจะอยู่ข้างหน้า ฉันอยากจะเจอ วัว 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 ฉันรู้สึกว่ามันมีคนตามหาฉันเลยนะ แต่ว่า คงไม่มีหรอก โอเค ฉันขอแนะนำตัวอีกสักรอบนะฉันคือวัว วัวคือสิ่งมีชีวิตสี่ขาเลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็มีเขาด้วย แล้วก็ตัวอ้วนเหม่ง เป็นอะไรกันไม่เคยเห็นวัวเหรอ วันนี้นะน้องวัววันนี้จะมาพูดเรื่องน้องวัวกำลังจะสอบกลางภาคแล้วนะ แล้วตอนนี้ อะไรกันเนี่ยมนุษย์ ทำไมมนุษย์ทำอย่างนี้ มนุษย์ อะ เป็นสายพันธุ์ที่แบบเกิดมาแล้วแบบมีดีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผิดกับวัวที่เกิดมาก็ต้องให้มนุษย์ฆ่าตายแล้วก็เอาไปทำเนื้อกินแล้วกูทำเสียงแบบนี้ทำไมวะเนี่ย คือน้องวัวกำลังจะสอบกลางภาค ก็เลยว่าจะไม่ลงคลิป นะ แล้วถ้าเกิดลงอาจจะลงแบบนานๆนานๆนานๆแบบนานๆจัดๆรอคอนเทนต์ที่มันดีๆก่อนแล้วรอฟิลตัดต่อก่อนเพราะการบ้านก็เยอะแล้วกูจะทำเสียงนี้ทำไม อย่างนึงคือน้องวัวเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ใช่ เรียนไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไม่รู้ว่าทำไมเรียนไม่รู้เรื่องก็น่าจะเป็นเพราะน้องวัวหรือว่าเป็นเพราะ ก็เป็นเพราะกูเองนี่แหละที่กูเรียนไม่รู้เรื่องไง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องวัวไม่อยากลงคลิปถี่ๆเพราะว่ากลัวคลิปไม่มีคุณกลัวลงคลิปที่ไม่มีคุณภาพลงไปแล้วเลิกเรียกตัวเองว่าน้องวัวได้แล้วเฮ้ยผมกลัว ลงคลิปที่มันไม่มีคุณภาพลงไปอะไรประมาณนี้นะ โอเคถ้าเกิดผมถือปืนแล้วก็เล็งไปที่นั้นมันจะเป็นไงวะ โอเคน้องวัวแค่ทำคลิปเกาๆปัญญาอ่อนแบบนี้ขึ้นมาเล่นๆเฉยๆนะโอเคไม่ดูไปไม่ต้องคิดอะไรมากนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้น้องวัวด้วยนะบาย